ขอบคุณโดเนท1 บาท จากคุณพีรพลไซงามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ 20 บาท จากคุณภูมิวัฒน์โชติมุนีพงศ์ ให้ค่าขนมละกันนะ ขอบคุณมากครับ 5 บาท จากคุณปิยเดชร่วมจิต ขอบคุณมากครับ 27 บาท จากคุณวรพงษ์ยิ่งยงเมธี เป็นกำลังใจให้นะครับ ชอบดูคลิปพี่มากครับ ขอบคุณมากครับ อ้าว คาสึยะคง จิซุรุก็มาด้วยเหรอ เออ <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> สมแล้วที่เป็นซายุริ มีพลังชีวิตที่น่ายกย่องจริงๆ ถึงกลับมาจากยมโลกได้ แข็งแรงน่าดูนี่นา ตอนถึงแม่น้ำแห่งความตาย ฉันก็หมุนตัวกลับมาอย่างเร็วเลยล่ะ เหมือนเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเลย <laughs> ตีตั๋วไปกลับไว้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมล่ะ สุดยอดจริงๆเลย เออ คุยกันแบบไม่เกรงใจกันเลยเหรอ แต่ก็ขอโทษจริงๆนะ อุตส่าห์จัดงานเลี้ยงวันเกิดกันอยู่แท้ๆ ร่างกายนี่ช่างไม่รู้เวลาเอาซะเลยเนาะ ไม่เป็นไรเลยจ้า ทางนี้ก็ต้องขอโทษเหมือนกัน ที่เอาตัวหนูจิซุรุไปในวันที่อาการไม่ดีแบบนี้ ขอโทษจริงๆนะจ๊ะ เอ๊ะ พูดอะไรแบบนั้น ขอโทษทำไมกัน ก็จิซุรุดูอยากไปขนาดนั้น ถึงจะเป็นงานศพก็ต้องให้ทางนั้นก่อนจ้า เอ๊ะ อะไรกัน เออ เอ๊ะ มิซึระน่ะเหรอ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิคะคุณยาย พูดอะไรคะ อย่างนั้นเหรอหนูจิซุรุ ดีใจจัง <laughs> เออ ค่ะ มิซึระ อยากมาบ้านเรางั้นเหรอ อืม เออ อืม เออ ขอโทษครับ ไม่เหลิงแล้ว เฮ้ย ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นยังไง แต่โล่งอกที่คุณยายซายุริไม่เป็นอะไรละนะ มิซึระก็น่าจะวางใจแล้วละมั้ง คุณยาย สงบสงบหน่อยสิคะ คุณอิจิโนเซะ หมอรบกวนคุยด้วยหน่อยนะครับ เอ่อ อะ ค่ะ หืม ฝากด้วยนะ คาสึยะ โอ้ โอ้ ได้เลย เล่นบทแฟนได้ธรรมชาติมาก อืม เฮ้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  เออ เออ นี่เป็นไงบ้างเหรอ คาสึยะคุง กับจิซุรุน่ะ เมื่อกี้แจ๋วไปเลยนี่นา เอ๊ะ เอ๊ะ เป็นไงงั้นเหรอครับ แหมแหม ฉันก็ถามเหมือนกัน แต่ทั้งสองคนเอาแต่อายไม่ยอมบอกอะไรเลยล่ะ รักกันดีนี่นา เออ เออ คงงั้นแหละครับ เอ้ย ความสามารถในการอ่านสถานการณ์เมื่อผู้หญิงสองคนมารวมตัวกันนี่มัน ผมกับ จิซุรุ วันนี้คุยเรื่องอยู่ด้วยกันด้วยล่ะ ว้าย งั้นเหรอจ๊ะ เออ เออ อืม เฮ้อ ก็ดีอยู่ที่คุณยายซายุริไม่เป็นอะไรแล้วนะ แต่พลาดบอกเรื่องเลิกกับมิซึระไปจนได้ แถมยังมีเรื่องลูกะจังอีก จะปล่อยไว้แบบนี้ก็ไม่ได้ หืม โอ้ มิซึฮระ <laughs> ฉันโดนใช้ให้ไปซื้อของมาน่ะ หมอว่าไงบ้างหรอ อืม เออ หืม ไม่ดีเลยล่ะ เขาบอกว่า อาการไม่ดีเลย เออ เอ๊ะ เออ เอ๊ะ เมื่อกี้หมอเขาบอกมา ว่าถึงเจ้าตัวจะดูปกติดี แต่ก็บอกว่าเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วล่ะ ดูนี่สิ ช่วงนี้ฉันชอบยูทูบเบอร์คนนี้ล่ะ เอ๊ะ รุ่นเดียวกับพวกเราเลยนี่ <laughs> เออ เอ๊ะ เออ เอ้ย โอเคหรือเปล่า หืม ก็ที่บอกไงว่าหมอบอกว่าไม่โอเคน่ะ หมายถึงมิซึฮระน่ะ โอเคไหม อืม อะไรกัน เป็นห่วงเหรอ โอเคสิ ฉันเตรียมใจไว้ตั้งแต่ตอนได้ยินชื่อโลกแล้วล่ะ เรื่องที่ทำให้ยายได้ฉันก็ทำหมดแล้วด้วย ไปโรงเรียนการแสดงก็ใช้เงินเยอะ ก็เลยมาเป็นแฟนเช่าเพื่อฝึกเรื่องการแสดงไปด้วยน่ะ เพราะงั้นฉันอยากให้คุณยายที่ยังอยู่เห็นฉันอยู่บนจอให้ได้ นั่นคือความฝันของฉัน อืม เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวสิ จะไปไหนน่ะ มันก็แหงอยู่แล้ว ไปบอกคุณยายของมิซึฮาระไง ว่าความสัมพันธ์ของเราเป็นเรื่องโกหก เอ๊ะ แต่ว่า เดี๋ยวสิ ไม่ว่าทางไหนฉันก็เตรียมใจมาแล้ว ฉันไม่อยากทำให้มิซึฮาระเดือดร้อนไปมากกว่านี้ ถึงจะไม่พูดเรื่องแฟนเช่า แต่ถ้าเวลาก็ไม่ได้มีเหลือมาก เราจะมัวมาโกหกแบบนี้ต่อไปได้ยังไง อืม อืม ความจริงใจสิ่งเดียวที่เราจะทำได้ ก็มีแต่เรื่องนี้เท่านั้นแหละ อืม เดี๋ยวก่อน รอก่อนสิ แต่ฉันไม่อยากบอก เอ๊ะ เอ๊ะ แต่ว่าฉันไม่อยากบอกคุณยายว่าเราเลิกกันแล้ว เออ มิซึฮาระ
日暮れだけが通り過ぎてゆく。パッと光って咲いた花火を見ていた。きっとまだ終わらない夏が。